ชิงชัง ตอนที่ 28 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่ง ไหวนิพัฒกุล กูว่าแล้วไหมล่ะ คู่เนี้ยมันจะไปได้สักกี่น้ำ ก็มันไม่ได้รักกัน งานแต่งของมันก็รู้ๆกันอยู่ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ในที่สุดอีเมียมันก็มีชู้ประชดประชันผัว สมน้ำหน้าไอ้คนไม่รู้จักพอ มีหนึ่งจะเอาสอง มันก็สมควรที่จะถูกสวมเขาอย่างนั้นล่ะ ลูกบ้านเนี้ยเป็นยังไงกันนะ แต่ละคนเนี่ยเวรซ้ำกรรมซัดต้นดีปลายร้ายกันทั้งนั้น ไอ้แก้วหรือมันก็เป็นคนดีมาตั้งแต่เด็กจนแก่ นี่มันเวรกรรมอะไรของมัน ลูกเต้าถึงได้เอากับมันจัง คนที่ถูกพูดถึงแม้จะเข้าใจคำพระที่ว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก หากแต่จะยอมรับโชคชะตาวาสนาเห็นจะเป็นเรื่องยาก บ้านเรือนไทยริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากที่เคยสดใสในวัยกำหนัดของบุตรสาวถึง5 คน เพียงช่วงระยะเวลาไม่ถึง4 ปี ทุกอย่างกลับตลปัตร ความหม่นหมองนั้นออกมาจากใจคนที่อยู่อาศัย พลอยทำให้บ้านหลังใหญ่ทรุดโทรมลงในความรู้สึกของคนพบเห็น คนเป็นพ่อแม่หรือจะทำใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้น เจ็บไหนจะเท่ากับความหวังพังคลืน บางออนที่คิดว่าจะไปดีนำหน้าพี่น้อง บัดนี้เหลือไว้เพียงตำนานบัดสีบัดเถลิง หญิงสาวคบชู้สู่ชาย จนกระทั่งลูกเขยสุดโปรดขอหย่าร้าง ความสัมพันธ์กับบ้านเจ๊กฮวดขาดสะบั้นลง จบกัน แย่ๆ ลูกสาวลื้อมันกากี อั๊วไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว พอกันที นับแต่เนี้ยลื้อกับอั๊วจบกัน ที่ลูกชายอั๊วมันยอมยกนั่นยกนี่ให้ลูกสาวลื้อ อั๊วก็พยายามเอาของอั๊วคืน ลื้ออย่าลืมนะอาแก้ว ลูกสาวลื้อน่ะ ไปแต่ตัว มาอยู่คุณไม่ก่อ ทำแต่เรื่องชั่วให้วงตระกูลอั๊วยังจะมาแล่เนื้อเถือหนังเอาไปอย่างเนี้ยอั๊วยอมไม่ได้ ได้ฟังเพื่อนเก่าระบายอารมณ์ ตาแก้วก็ได้แต่นิ่งและเจ็บใจจนไม่คิดจะกระดิกร่างไปทางไหน เพราะอีลูกสาวไม่รักดีคนเดียว ชื่อเสียงจึงได้ย่อยยับ บังออนนั้นเมื่อก่อนที่จะตัดสินใจเลิกกับอิน เธอก็พาว่าที่สามีคนใหม่มากราบพ่อแม่ให้ดูตัวแล้ว แต่มีหรือที่คนเป็นพ่อแม่จะสนับสนุนชีวิตมากกว่าชู้หลายผัว พ่อก็ต้องเห็นใจฉันบ้างเขาทำกับฉันเหมือนฉันน่ะไม่ใช่คนมีชีวิตจิตใจฉันรักเขามากฉันก็เจ็บมากบังออนให้เหตุผลเมื่อพ่อแม่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของตนใจเย็นๆบังออนค่อยๆตัดสินใจเรื่องหย่าร้างแล้วแต่งใหม่ถือเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตแล้วอีกอย่างเองอ่ะมั่นใจหรือว่าผู้ชายคนนี้เขาจะดีกว่าคนเก่าฉันมั่นใจแม่ฉันมั่นใจลูกสาวกล่าวทั้งน้ำตานองหน้า เรื่องของลูกสาวกับอินดำเนินการถูกต้องตามศีลธรรมคือหย่าแล้วมีใหม่แต่เรื่องกลับเป็นว่าบังออนมีชู้ทิดอินจึงขอเลิกถ้าเป็นอย่างนั้นคนที่เสียชื่อเสียงก็คือผู้หญิง บ้านหลังนั้นพี่ทิดอินเขายกให้ฉันพ่อแม่เขาจึงโกรธเพราะว่าเงินนั่นน่ะเป็นเงินเอาออกมาจากกงสีเขาก็หวังจะให้เป็นสมบัติตกทอดถึงลูกหลานแต่พี่ทิดอินเขายกให้ฉันด้วยความเต็มใจและตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างล่ะถูกควบคุมความประพฤติเจ๊กอยากให้ลูกชายกลับไปเป็นลูกชายคนเล็กว่านอนสอนง่ายเหมือนเดิมเห็นจะไม่เป็นอย่างใจเขาแล้วล่ะแม่พี่ทิดอินน่ะเขาเปลี่ยนไปอย่างมากบางครั้งฉันยังกลัวความคิดของเขาเลยถ้าเขาจะชั่วจะดีฉันจะไม่มาฟูมฟายให้พ่อแม่ได้ฟังอีกฟังเหตุผลของลูกสาวคนเป็นพ่อแม่ได้แต่กลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น หลังจากบังออนพาครูประสิทธิ์มากราบขอพร อิ่มก็พาอารีกับปิงขึ้นเรือนมาเพื่อขอขมาคนเป็นพ่อมองขบวนลูกๆด้วยสายตาเย็นชาไร้ความรู้สึกมันน่ากลัวยิ่งกว่าพ่อพูดอีกนะแม่เอื้องอรุณแม้จะสนิทกับพ่อก็ยังคลั่นคล้ามจะให้ข้าทำอย่างไรล่ะแม่ทองคำเรื่องมันเกิดขึ้นมาทั้งหมดแล้วถ้าข้าไม่รู้จักปล่อยวางก็เห็นจะมีแต่ข้าคนเดียวที่เป็นทุกข์คงจะจริงอย่างที่โบราณเขาว่าไว้ลูกนั้นน่ะเลี้ยงได้แต่ตัวส่วนเรื่องของหัวใจความคิดเราไปบงการมันไม่ได้ปากก็ว่าปล่อยวางแท้ในใจคนเป็นพ่อนั้นเดือดพลักพลักอีอารีอีลูกไม่รักดีส่งให้เรียนหนังสือหวังไปคว้าคนดีมีชาติตระกูลกลับมากลับไปคว้าไอ้หนุ่มหน้าซื่อยากจนมาเป็นผัว แล้วพรที่ให้นั้นก็กระทบใจลูกทุกคนอย่างแรงพวกมึงอ่ะเลือกกันแล้วแล้วก็พามาให้กูยอมรับกูก็ต้องยอมรับเพราะกูเป็นพ่อกูมันตัดพวกมึงอย่างที่พวกมึงตัดกูไม่ได้เอาเถอะชีวิตของพวกมึงลองผิดลองถูกกันไปเองนับแต่ต่อนนี้ไป กูจะไม่ไปวุ่นวายกับลูกคนไหนอีกทั้งนั้น ชีวิตของพวกมึงเลือกที่จะลงเรือนกันไปเองก็ไปเถอะไปซะไม่ต้องมาทำเป็นห่วงเป็นใยกูกับแม่มึงหรอกเมื่อก่อนไม่มีพวกมึงกูก็อยู่มาได้และที่สำคัญถ้าไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจก็อย่ากลับมาให้กูเห็นหน้ากันอีก แล้วระเบิดก็ประทุออกมา อารีอิ่มพร้อมกับปิงพากันไปหลังเรือนกินข้าวเที่ยงเงียบๆส่วนเอื้องอรุณนั้นยังมาเว้าวอนหญิงสาวกลับต้องการเงินไปอยู่อเมริกาเธอต้องไปให้ได้แม้จะต้องขายสมบัติในเบื้องต้น นะพ่อจ๋าลูกอยากไปอเมริกาลูกอยากเห็นความศิวิไลของเขา เราไม่มีเงินก็ต้องรู้จักเจียมตัวใครว่าเราไม่มีเงินเรามีนะพ่อมีเยอะด้วยนาพ่อไงจ๊ะตั้งหลายพันไร่แบ่งขายที่ดินที่ติดถนนสัก100 ไร่แค่นั้นพ่อก็สุขสบายแล้วพี่ๆเขาก็มีเหย้ามีเรือนกันแล้วส่วนลูกนั้นน่ะยังไม่คิดในเวลานี้ลูกอยากไปตั้งแต่จบม.ปลายไปต่อปริญญาตรีปริญญาโทที่โน่นพอกลับมาจะได้เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยดูดีมีหน้ามีตาในระดับที่ลูกผู้หญิงพึงกระทำได้ขอพ่อคิดดูก่อนอีกเป็นปีไม่ใช่หรือกว่าเองจะเรียนจบแต่เราก็ต้องเตรียมการเอาไว้ก่อนนะพ่อเราก็ต้องทำเรื่องแต่เนิ่นๆพอจบปุ๊บเราก็จะได้เดินทางไปเลย ก่อนที่จะมาที่นี่เอื้องอรุณเข้าไปขอกับน้าทองแดงแล้วแต่เป็นน้าที่ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงถ้าเป็นเมืองไทยเท่าไหร่ฉันก็ให้เธอได้แต่ถ้าเป็นที่โน่นเธอไปขอพ่อแม่ของเธอเถอะที่นามีเยอะแยะขายสัก100-200 ไร่เธอก็ได้ไปชุบตัวแล้วคนเป็นน้ามองหลานสาวสุดรักอย่างรู้สึกระอาในน้ำใจ เลี้ยงไว้หวังฝากผีฝากไข้พอโตมาก็ปีกกล้าขาแข็งเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมมีแต่จะหวานอมขมกลืนอย่างที่โบราณว่าไว้จริงๆอยู่ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจเพียงคืนเดียวอิ่มก็พาน้องๆลงเรือนกับปากน้ำโพ หญิงสาวนั่งมองสายน้ำอย่างทอดอาลัยใช่แต่ชีวิตของพวกเธอจะเปลี่ยนไปแม้แต่ความเป็นไปของสายน้ำก็ยังแปรผันต่อไปเขาคิดปิดสร้างเขื่อนเรือใหญ่ๆจะเลิกวิ่งพวกที่ทำมาหากินทางเรือก็ต้องเลิกขึ้นบกกันหมดพ่อเองเขาว่าต่อไปโฉมหน้านครสวรรค์ก็จะไม่เหมือนเดิมไปอยู่กันที่โน่นน่ะก็หาทางขยับขยายทำมาหากินให้ทันปากทันท้องเรื่องบุญเรื่องทานก็อย่าได้ทิ้งอิ่มเอ้ยในบรรดาลูกๆแม่นั้นก็เห็นแต่จะมีเองนั่นแหละที่เป็นที่พึ่งพ่อเองก็ป่วยกระเสาะกระแสะปากก็ยังแข็งนักเนี่ยจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ผู้ชายคนต่อไปของเองจะเลือกใครรักใครก็ดูให้ดี ลูกผู้หญิงลองได้มีสองได้ก็มีสามได้เรื่องบังออนนั้นมันว่าถ้าเองจะกลับไปหากันไม่ก็ยอมแพ้แล้วมันรู้แล้วว่าอยู่กับคนที่ไร้หัวใจไม่รักใยดีกันมันเป็นยังไงเรื่องครั้งนี้จะโทษแต่คนของเราฝ่ายเดียวก็ไม่ได้คนของเขาก็ใจร้ายนักครูประสิทธิ์เนี่ยแม่ดูแล้วก็ใช้ได้เป็นข้าราชการวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ว่าไปวาสนาของบังออนมันก็ไม่เลวนักมีแต่นางอุ่นคนเดียวที่ยังลูกผีลูกคนแม่ได้ข่าวว่ามันกับไอ้ยิ่งควงกันเข้าบ่อนเป็นว่าเล่นพ่อเองนั้นน่ะถ้าพูดถึงอีอุ่นเมื่อไหร่เป็นทะเลาะกันทุกทีชาติเนี้ยแม่พยายามที่จะตัดมันทิ้งไปแต่อิ่มลูกน่ะเบ่งมากับมือต่อให้มันชั่วช้าแค่ไหนแม่ก็รักวันหนึ่งเมื่อพวกเองได้เป็นแม่เองจะนึกถึงคำพูดของแม่ เมื่อนึกถึงคำพูดของพ่ออิ่มเช็ดน้ำตาปรอยๆชีวิตพวกมึงเลือกลงเรือนกันไปเองก็ไปเถอะไปซะไม่ต้องมาทำเป็นห่วงเป็นใยกูกับแม่มึงหรอกเมื่อก่อนไม่มีพวกมึงกูก็อยู่มาได้และที่สำคัญถ้าไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจก็อย่ากลับมาให้กูเห็นหน้ากันอีก เป็นอะไรอะพี่อิ่มเอื้องอรุณนั่งอยู่ข้างๆถามขึ้นเมื่อเห็นน้ำตาเปล่าปากก็บอกว่าเปล่าแต่ใจนั้นอดที่จะคิดถึงความเป็นไปของคนหนองโพไม่ได้เมื่อมีเวลาอิ่มก็ลอดรั้วไปเยี่ยมอดีตพ่อผัวแม่ผัว น้านึกว่าเองอ่ะจะตัดขาดจากที่นี่อีกคน นางอยู่น้ำตารื่นเมื่อลูกสะใภ้ไปกราบที่ตักฉันนั้นระลึกถึงน้าทั้งสองคนเสมอ หลังจากนั้นคนบ้านเคียงกันก็ระบายสิ่งที่อัดอั้นในใจให้อีกคนได้รับรู้ เองรู้หรือไม่ว่าไอ้ยอดอ่ะมันถูกอีมาลัยทำของเจอคำพูดนี้เข้าไปอิ่มน้ำตาหล่นแล้วภาพระหว่างที่เธอถูกคุณไสยก็แล่นเข้ามาสลับกับภาพพฤติกรรมของเขาก่อนจะหนีลงเรือนไปกับผู้หญิงคนนั้น เองไม่ได้มีอะไรกับไอ้อินอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหม คนท่าน้ำอ้อยเข้าใจกันว่าอิ่มนั้นเป็นต้นเหตุหนึ่งให้เกิดความร้าวฉานในครอบครัวของบังออนถ้าอิ่มไม่เป็นชู้กับสามีของน้องสาวบังออนก็คงไม่ประชดเล่นชู้บ้าง อิ่มนั้นส่ายหน้าปฏิเสธแต่ใครที่ไหนจะเชื่อเสียงสรรเสริญนินทาไม่เคยทำให้ใครได้ดี ตอนนี้ไอ้ยอดมันดวงตกอย่างมากถึงตายเลยทีเดียวน้าเองก็ไม่สบายใจ อิ่มถ้าเองเคยรักมันเองควรให้อภัยมันไอ้ยิ่งมาส่งข่าวตอนนี้ไอ้ยอดมันกำลังหาทางทิ้งอิมาลัยแล้วก็กลับมาหาเองอิ่มนั้นอยากจะดีใจแต่เมื่อนึกถึงผู้หญิงอีกคน อย่าเลยนะให้พี่ยอดเขารับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นเถอะน้ารู้ว่าเองเป็นคนใจแข็งเองอาจจะดีใจที่เห็นมันตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับเองในอดีตแต่ว่าอิ่มเอ้ยเองก็รู้ดีว่ามันน่ะรักเองมากแค่ไหนมันยอมเองทุกอย่างผู้หญิงที่เปลี่ยนมันได้ก็คือเองตอนนี้รู้ไหมว่ามันเป็นยังไง ว่าแล้วคนเป็นแม่ก็ปล่อยให้น้ำตาทะลักออกมาก่อนจะเล่าเรื่อง มันกลับไปเป็นไอ้ยอดคนเดิมการงานไม่ใส่ใจทำวันๆเอาแต่กินเหล้าเมาหัวราน้ำข้าวปลาแทบไม่ยอมแตะคิดดูเถอะมันจะเป็นยังไงเมื่อได้ยินดังนั้นอิ่มน้ำตาไหลออกมาเธอรู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไรเธอควรกลับไปหาเขาไหมไม่เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งและรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเขาควรชดใช้กรรมที่เขาเคยก่อขึ้นส่วนเธอนั้นแม้จะรักเขาแต่เรื่องที่จะให้กลับไปงอนง้อใส่ใจเห็นจะไม่มีทาง เพราะมึงคนเดียวเพราะมึงชีวิตของกูจึงได้เป็นอย่างนี้กูเกลียดมึงกูไม่อยากเห็นหน้ามึงไปให้ไกลๆจากกูเลยไปสิไปยอดนั้นนอนกลิ้งอยู่บนแคร่ข้างตัวมีขวดเหล้าโรงเป็นยารักษาใจปากก็พร่ำด่าอีนางเมียคนที่ได้เขาทำผัวเพราะมนต์ดำจนกระทั่งหลับไป เมื่อของหลุดใหม่ๆเขาคิดอยากแต่จะกลับไปหาคนเก่าแต่อีกใจก็นึกเห็นใจมาลัยอยู่ไม่น้อยเพราะการกระทำของมาลัยที่ทำให้กับเขามันก็คือภาพของเขาในอดีตแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรอย่างนี้มีหรือมาลัยจะยอมจากเขาไปง่ายๆให้เธอไปจากเขาโดยที่ให้เกลียดกันไปชั่วชีวิตซะยังดีกว่าที่จะอยู่ด้วยกันเพราะเขาไม่มีความรักให้ ทั้งที่พยายามจะลืมคนเก่าแต่เขาก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีอิ่มเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร มาลัยมองสภาพผัวรักด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หลายเดือนที่ผ่านมาเธอเฝ้าอดทนทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเมตตาเห็นใจและอภัยในความผิดพลาดแต่เขาก็ทำเหมือนเธอเป็นท่อนไม้รอวันเข้าเตาเผา พอกันทีกับผู้ชายเฮงซวยว่าแล้วก็เก็บผ้ากลับบ้านพ่อแม่จะโกรธจะเกลียดเธออย่างไรเธอก็เป็นลูกสาวคนเดียวเลี้ยงลูกมาก็หวังฝากผีฝากไข้เธอเองมันโง่งมแท้ๆที่หลงทำตามอำเภอใจโดยหาสนใจความผิดชอบชั่วดีสมแล้วกับกรรมที่ได้ก่อไว้ จะไปจริงๆเหรอมาลัยอุ่นตามขึ้นมาเพื่อเยาะเย้ยให้สะใจ มาลัยนั่งนิ่งสายตายังจับที่ร่างของยอดเธอยังไม่ตัดใจเสียตั้งแต่วันนี้เธอก็จะต้องร้องไห้ไปอีกหลายวันแล้วคนใจเด็ดก็ลุกขึ้นยังอยากได้เขาอยู่หรือเปล่าฉันยกให้น้ำเสียงนั้นแฝงด้วยความขื่นขมอุ่นยิ้มเยาะที่มุมปากแล้วเดินไปนั่งข้างๆร่างที่ไร้สติสัมปชัญญะถ้ามาลัยจากไปผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นของเธอด้วยสภาพเขาในขณะนี้เธอคิดว่าเธอมีปัญญาที่จะเอาเขามาเป็นผัวยอมเธอยอมเจ็บปวดขออย่างเดียวขอให้เขาเป็นคนแรกของเธอ หลังจากนั้นชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรเธอจะไม่ใส่ใจอีกแล้วแน่ใจนะว่าจะไม่กลับมาทวงคืนอุ่นตอกย้ำความตั้งใจอีกคน อีหน้าด้านมาลัยเข็นเขี้ยวเพราะรู้ความจริงแล้วว่าอุ่นมาที่นี่เพื่อจ้องจะจับอีกคนเช่นกัน มึงมันก็ไม่ต่างกับกูหรอกอีมาลัยอุ่นยังตีหน้าเซอร์ทำเป็นไม่โกรธอีกคน มาลัยเห็นท่าดังนั้นจึงเก็บห่อผ้าเดินลงจากเรือนมายืนอยู่ข้างๆร้านหญิงสาวก้มลงจูบที่หน้าคลึ้มหนวดอย่างไม่อายอีกคน อุ่นนั้นมองภาพมาลัยด้วยความสะท้านใจความรักทำให้คนตาบอดเธอเองก็กำลังตาบอดอย่างนั้นหรือ อุ่นฉันขอฝากเขาด้วยนะถ้าเขาฟื้นคืนสติฝากบอกเขาด้วยว่าไม่ต้องตามไปหาฉันที่ผ่านมานั้นน่ะฉันน่ะขอโทษฉันผิดที่คิดว่าเขาจะเห็นใจขอให้เองโชคดีนะ พูดจบมาลัยก็เดินจากไปทั้งน้ำตานองหน้า อุ่นหันกลับมาที่ร่างกำยำซึ่งนอนหงายอ้าซ่าหญิงสาวใจเต้นไม่เป็นสัมเมื่อเห็นไรขนยิกยิกใต้สะดือมีเพียงปมขมวดของกางเกงขากวยเท่านั้นที่กั้นเขากับเธอ อุ่นผละขึ้นเรือนด้วยความกระวนกระวายใจ หญิงสาวพยายามนึกถึงความเป็นไปในวันพรุ่งนี้หากเขารู้สึกตัวตื่นตอนที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจะเป็นอย่างไรเขาจะผลักไสเธอไหม หญิงสาวคลำใบหน้านวลอยู่หน้าหิ้งกระจก รู้สึกว่าเลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกายเธอรอโอกาสนี้อยู่ไม่ใช่หรือความสุขในครั้งนี้แม้จะเจ็บไปอีกนานเธอก็จะทำ คิดได้ดังนั้นคนที่กำลังกำหนัดจัดแจงประแป้งจนทั่วเรือนกายหญิงสาวหาผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดร่างกายของชายหนุ่มอย่างทนุถนอมหลงไหลอย่างแมลงที่ไล่ตอมพวกดอกไม้มือเรียวๆลูบไล้ไปทั่วกายกำยำด้วยอาการสั่นสะท้านแล้วปมผ้าที่ชายเอวก็หลุดลุ่ยโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ป้องกันกางเกงตัวเก่าๆร่วงหล่นผ้าเย็นๆสัมผัสไปทั่วต้นขา ยอดถึงกับผวาแต่รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งศีรษะและสะท้านไปทั่วสัมภางกายในความรู้สึกนั้นมีเพียงร่างไหวๆของใครบางคนที่เขาเคยชิงชัง อุ่นเอ็งทำอะไร เสียงของเขาสั่นพร่าแต่ยากที่จะปฏิเสธกลไกทางธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ยอีอุ่นวันนี้มึงเป็นอะไรถึงได้ยิ้มแย้มผิดปกติยิ่งปรี่เข้ามาทักเมื่อมาถึงที่หน้างาน อุ่นมองหน้ายิ่งแล้วก็หัวเราะอย่างสมใจ เธอนึกขำไอ้ยิ่งที่ไม่สามารถอยู่กันท่าเธอได้ตลอดรอดฝั่งมีหรือที่คนจ้องจะทำอะไรไม่สำเร็จไอ้ยิ่งกูมีข่าวดีจะมาบอกยิ่งทำหน้าฉงนเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของอีกคนตอนนี้พี่มึงกับมาลัยทางใครทางมันกันแล้วฮะอะไรนะจริงเหรอไอ้ยิ่งตกใจเพราะรู้ว่าถ้ามาลัยยอมไปจากชีวิตของยอดเรื่องวุ่นๆที่จะตามมาคงไม่จบง่ายๆแน่ทำท่าทางตกอกตกใจไปได้เมื่อคืนนี้เองมาลัยทนพี่มึงไม่ไหวก็เลยไป ดีใจสิที่เขาทิ้งกันซะได้ทีนี้ก็ถึงคราวเองแล้วใช่ไหมยิ่งแย่เหมือนเคยแต่อุ่นกลับหน้าแดงผิดปกติพลันสายตาของหญิงสาวก็สลดวูบเมื่อนึกถึงความตั้งใจของตนเอง เบื่อละไม่เอาหรอกตั้งแต่คืนนี้ไปอ่ะกูจะค้างกับพวกมึงกับคนงานที่นี่แหละมึงกลับไปดูพี่มึงเถอะเนี่ยส่างเมาหรือยังก็ไม่รู้ เมื่อคืนหลังจากเสร็จกิจเธอก็เดินขึ้นเรือนเอาผ้าห่มมาโยนคลุมตัวไว้ให้หนึ่งผืนพอตอนเช้าหุงข้าวต้มที่ตั้งไว้ให้แล้วก็รีบเก็บผ้ามาทำงานความสัมพันธ์ของเธอกับเขามันจบลงแล้วเขาจะประทับใจหรือลำบากใจเธอก็จะไม่เก็บมาคิดอีก ทำไมมึงตัดใจง่ายๆอย่างนี้ล่ะหรือว่า ยิ่งพยายามหาคำตอบในดวงตาของอีกคนแต่อุ่นเบือนหน้าหนีแล้วมันก็เปลี่ยนเรื่องคุยคืนนี้กูคงไม่ได้กลับไปบ้านหรอกนะอุ่นอย่างไรมึงก็ช่วยกลับไปดูมันอีกสักคืนเพราะว่าคืนนี้กูมีนัดสำคัญ ที่ไหนอุ่นหมายถึงสถานที่ที่เล่นซึ่งย้ายกันไปเรื่อย งานเนี้ยมึงไปไม่ได้มีแต่เซียนทั้งนั้นแหละถ้ามึงไปก็คงจะขายตัวเล่นยิ่งมองอุ่นด้วยสายตาแปลกๆอาจจะเป็นเพราะความผูกพันจึงได้ก่อเกิดความเห็นใจ อุ่นเห็นสายตายิ่งดังนั้นรู้สึกสะท้านทรวงไม่น่าเชื่อเพียงชั่วข้ามคืนเธอจะลืมไอ้หนุ่มคนเก่าไปได้อย่างนั้นหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือว่าแท้จริงเธอเห็นใจไอ้หมอนี่แล้วกลับคนนั้นทำไปเพื่อความสะใจไม่จริง นะคืนนี้มึงไปรอกูที่บ้านกูสัญญาว่าพรุ่งนี้เช้ามึงจะได้กินหมูเห็ดเป็ดไก่ กูเห็นมึงพูดอย่างเนี้ยมึงก็เสียทุกทีอุ่นค่อนให้ยิ่งเห็นหน้ายิ้มยิ้มของหญิงสาวแล้วก็นึกต่อปากไม่ลงเขานั่งลงข้างๆแล้วถอนใจออกมาอย่างคิดหนักอุ่นเอ็งว่าไหมเรื่องของเราเนี่ยมันมาถึงขั้นนี้แล้วเราน่าจะ ปล่อยให้มันเลยตามเลยไปดีไหมเอ็งก็ไม่มีใครข้าก็ไม่มีใคร ยิ่งเปลี่ยนเป็นพูดเพราะอุ่นหน้าแดงก่ำก้มหน้าอย่างเขินเขินยิ่งขยับเข้ามาจนประชิดแล้วคว้ามือขึ้นมาจับเอาไว้แล้วบีบเบาๆ ตาสองคู่ประสานกัน เอ็งตกลงใช่ไหมยิ่งรวบรัดอุ่นยิ้มแย่ๆแม้คำตอบคือตกลงแต่ก็อดกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้ โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ